Valorant เกมที่ต้องใช้ทักษะในการยิงเป็นหลัก โดยมีสกิลเป็นความสามารถเสริม แต่ถึงอย่างนั้นนอกจากจะพึ่งพาทักษะการยิงเป็นหลักแล้ว สกินก็มีผลกับการเล่นของเรานะครับ และทุกคนทราบกันไหมครับว่าสกินลักษณะแบบไหนที่จะมีผลต่อการเล่นของเรามากที่สุด เดี๋ยววันนี้ผมจะมารวมสกิน 3 รูปแบบที่จะมีผลกับการเล่นมาให้กับทุกคนได้รับชมกันแล้วนะครับ
หากคุณหาร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับ นอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับ ให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม PC เกม Mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่กับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิลนิกและช่องวอลเลอร์สกินกับผมฟิลคนเดิมนะครับสกินเนี่ยมันมีผลต่อการเล่นของเรานะครับแต่มันจะมีผลมากผลน้อยนั้นมันก็แล้วแต่คนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสกินประเภทที่ 1 กันเลยที่มีผลต่อการเล่นของเราครับสกินแบบที่1นั่นก็คือสกินที่มีการปรับเปลี่ยนเสียงเอฟเฟกต์ครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คงจะใช้หูฟังในการเล่นเกม Valorant นะครับน้อยคนมากๆที่จะไม่ใช้หูฟังเนาะเราจะยกกรณีตัวอย่างมา 2 แบบนะครับนั่นก็คือคนที่ใช้หูฟังกับคนที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยเนาะก็คือใช้ลำโพงหรืออาจจะใช้สิ่งภายนอกที่มันทำให้รับรู้เรื่องของเสียงเนี่ยไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับเสียงเอฟเฟกต์ของปืนเนี่ยมันมีผลต่อการเล่นของเรานะครับบางสกินเนี่ยเสียงมันอาจจะแน่นไปบางสกินเสียงอาจจะนุ่มเกินไปทำให้เรานั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยน mindset ตามปืนตัวนั้นๆหรือว่าสกินตัวนั้นๆอย่างเช่น Overdrive นะครับที่มีเสียงกระแทกสั้นจนทำให้รู้สึกว่าคุมปืนยากแล้วก็กระด้างนะครับพอเราถอดหูฟังปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีผลมันก็แค่ Vandal ตัวหนึ่งนะครับอันที่2นั่นก็คือตัว Prime ที่มีเสียงนุ่มนะทำให้เรารู้สึกว่ามันยิงง่ายขึ้นและแรงถีบปืนเนี่ยไม่มากนะครับสกินแบบที่2นั่นก็คือสกินที่มีการปรับเปลี่ยนแอนิเมชันมากกว่าสกินธรรมดาครับยกตัวอย่างในที่นี้1 Alexis นะครับ2 Singularity เนาะที่มีแอนิเมชันการควักและการเปลี่ยนกระสุนที่มันแปลกกว่าปกติทำให้บางคนเนี่ยอาจจะยิงไม่ได้นะครับในจุดนี้หรือแม้กระทั่ง Elder Flame นะครับที่มีแอนิเมชันในตอนควักและการเปลี่ยนกระสุนต่างไปจากเดิมมากๆนะครับรวมถึงเมื่อถือเฉยๆเนี่ยมันก็จะยุกยิกใช่ไหมไอจุดนี้เลยครับผมมันทำให้เราอาจจะมีการเสียสมาธิหรือว่าอาจจะไม่ชินกับตรงนี้นะครับต่างจากสกินธรรมดาหรือว่าสกินอื่นๆที่มันมีเอฟเฟกต์น้อยนะครับผมและสกินในแบบสุดท้ายที่มีผลต่อการยิงของเรานั่นก็คือสกินที่มีการดีไซน์แปลกกว่าเดิมมากๆครับบางสกินเนี่ยจะมีความใหญ่กว่าปกติเช่น Hit Pop Valiant Hero และสุดท้าย Arcane 2 ครับโอ้โหอาจจะมีดีไซน์ที่มันแปลกไปกว่าสกินอื่นมากๆนะบางทีก็รู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปเหมือนกันนะครับมาสกินที่มีความเล็กกว่าปกติอันนี้ใหญ่ไปแล้วก็มาเล็กกันบ้างอย่างเช่นคุโรนามิอิมพีเรียมหรือว่าโอนี้นะครับที่ปลายปืนของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียวแล้วก็เล็กมากๆไอ้ตัวนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกในการใช้แตกต่างกันไปนะครับ เอาละครับและตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กับสกินแรกที่ผมจะยกตัวอย่างกันเลยนะครับสกิน Elder Flame นั่นเองสกินตัวนี้เนี่ยจะมีการควักแล้วก็การเปลี่ยนแม็กที่ไม่เหมือนกับสกินอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะลองควักให้ดู แค่ควักขึ้นมาก็แปลกแล้วนะครับแต่มันดีตรงที่แอนิเมชันมันไวนะครับไม่ได้ถ่วงเวลาเนาะหรือทำให้เรารู้สึกว่ามันช้าแต่อย่างใดนะครับ แต่มันก็มีปัญหาอยู่ตรงคนที่หลุดโฟกัสง่ายๆนะครับหรือคนที่ไม่โฟกัสเป้าเลยเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงในการใช้ skin ตัวนี้นะครับเนี่ยยิ่งตอนเดินมันยุกยิกดูดิแล้ว skin ตัวนี้ดีไซน์มันไม่เหมือนกับ skin ตัวอื่นนะครับในตลาดซะส่วนใหญ่นะครับนั่นก็คือมันจะมีหัวที่ไม่เล็กเลยนะไม่ได้เป็นปลายปืนเหมือนกับ skin อื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนกระสุนให้ดูละกันเนาะ ปึ๊บ แปลกมาก เนื่องด้วย skin ตัวนี้มันอยู่ใน tier สูงสุดนะครับอย่าง Ultra Edition นั่นเองเอฟเฟกอะไรต่างๆเขาเนี่ยมันก็เลยจะจัดเต็มกว่า skin อื่นๆนะครับทำให้หลายอย่างเนี่ยมันก็จะมีความพรีเมียมกว่านะครับประมาณนี้เลยนี่ก็คือ skin แรกที่ผมจะยกตัวอย่างให้ดูตัวนี้เนี่ยนอกจากจะมีความใหญ่นะครับผมตัวของแอนิเมชันยุกยิกแล้วนะครับนอกก็ยังมีปลายปืนที่มันแปลกด้วยนะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ถนัดนะครับ skin ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันเลยครับเอาละครับ skin ตัวอย่าง skin ที่2นะครับนั่นก็คือ Prelude to Chaos นั่นเองตัวนี้ก็จะมีแอนิเมชันที่มันแปลกไปนิดนึงนะครับจาก skin ตัวเดิมนะเดี๋ยวผมจะลองควักให้ดูนะครับ ก็ยังปกตินะคือควักขึ้นมาก็ยังมีการใช้แอนิเมชันคล้ายๆเดิมนะครับพอเวลาเรายิงแล้วเราเปลี่ยนแม็ก อันนี้ก็จะเปลี่ยนไปละแต่ก็ยังมีการขึ้นลำเหมือนเดิมนะครับผมประมาณนี้มันเลยทำให้ skin ตัวเนี้ย1แอนิเมชันมันเปลี่ยนก็จริงแต่มันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปไม่เหมือน Elder Flame นะครับอย่างที่2ก็คือฟังจากเสียง skin ตัวนี้จะมีเสียงที่โอ้โหค่อนข้างที่จะแบบนิ่งแล้วก็เสียงเหมือนยิงเหล็กอะ่ะคือแบบมันเป็น skin ที่ยิงดีมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับในเกมนักแข่งก็ใช้เราก็ใช้ทุกคนก็ใช้นะครับผม เส้นกระสุนชัดนะเล็ก tap มันยิงสเปรย์ได้ นี่เส้นกระสุน ชัดนะครับ ปลายปืนไม่ได้มีการดึงสายตาเลยนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่ง skin ที่แนะนำให้ซื้อติด ID ไว้ถ้ามีโอกาสนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดู skin ที่มีความ default มากที่สุดกันเลยดีกว่าซึ่ง skin ไอ้พวกนี้จะอยู่ใน tier สามเหลี่ยมสีชมพูนั่นเองครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับผมเอาละครับเรามาดู skin ที่มีความ default เกือบจะมากที่สุดกันดีกว่านะครับถึงแม้ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะแปลกตาไปก็จริงนะครับแต่ว่าแอนิเมชันต่างๆเนี่ยมันก็ยังจะคงเดิมอยู่นะเพราะว่าอันนี้คือ skin ใน tier สามเหลี่ยมสีชมพูนั่นเอง เห็นปะปืนไม่มีกระดิกไม่มีขยับไม่มีแบบอะไรมายุกยิกเหมือนกับ skin ที่ผ่านๆมาเลยนะครับ เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า tap โคตรมันตัวนี้ เส้นกระสุนชัดทั้งเส้นนะครับผม เสียงของเขามีผลต่อการยิงมากเสียงจะเหมือนเหล็กหนักๆนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าปืนอ่ะมันไม่ค่อยมีแรงถีบเลยอันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวนะครับก็จะประมาณนี้เลย โอ้ เป็นอีกหนึ่ง skin ที่ผมไม่คิดจะซื้อเลยในตอนแรกเพราะว่าผมไม่ชอบดีไซน์ของมันแต่พอได้ใช้ได้ลองใช้แบบโอ้โหเยอะๆขึ้นมาเนาะก็รู้สึกว่ามันยิงดีมากนะครับ นี่เลยฮะสำหรับตัวของไกอานะยังไงก็ลองไปจัดกันได้ครับเดี๋ยวเราไปดูสรุปท้ายคลิปกันครับคุณผู้ชม ทั้งนี้นะครับ skin ปืนอ่ะมันก็ไม่ได้ทำให้ปืนมันแรงขึ้นหรือว่าแรงถีบปืนมันน้อยลงแต่อย่างใดนะครับมันไม่ได้มี stat เพิ่มเติมหรือว่า buff เพิ่มเติมให้กับปืนมันก็แค่ skin ที่เปลี่ยนไปปลายปืนเปลี่ยนสีของปืนเปลี่ยนรูปลักษณ์ของปืนเนาะเปลี่ยนแอนิเมชันของปืนไปทั้งนี้ยังไงทุกคนก็ต้องไปลองใช้กันดูอีกทีนะครับแล้วก็มาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้เลยว่ารู้สึกยังไงกับ skin ไหนกันบ้างนะครับหรือว่า skin ปืนเนี่ยมันมีผลต่อการยิงไหมอันนี้ก็ลองมาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปเอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ